สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ คือเจอกล่องพัสดุนะคะ เมื่อกี้ขนส่งมาส่งแต่คือไม่ได้สั่งนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ากล่องอะไร เดี๋ยวเราจะดูชื่อกันนะคะ ผู้ส่งสุวิทย์ เลี่ยม เลี่ยมทองใหญ่ มาจากไหนนี่ชุมพร โอ้ อย่าบอกนะว่า เอฟ ซี อยู่ชุมพรส่งของมา แต่ข้างในมันเหมือนจะ <laughs> กล่องมันห่วยแตกมากเลยนะคะ เหมือนแบบมันโดนทับมาเละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย วุ้นจะกล้าแกะไหมนี่ พี่น้องกล้าแกะบ่ ข่อยคือบ่กล้าแกะเบิ่งกล่องมันเละตุ้มเป๊ะเลยนี่ ข่อยว่าแม่นลังขยะที่แรกข่อยว่าข่อยบ่ได้สั่งข่อยว่าสิบ่เอาเด้ แต่ก็ไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่า ชื่อคุณสุวิทย์มาจากชุมพรนะคะ ยังไงเดี๋ยววุ้นจะขออนุญาตแกะไปพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี เลยเนาะ เพราะว่าลังมันยับยุยี่มากนะคะ ขนส่งเป็นขนส่งนิ่มนะคะ แกะแล้วนะคะ แกะพร้อมกันเลยเนี่ย เพราะว่ามันมาสภาพนี้เลยนะคะ เพราะเมื่อกี้เขายกมาวุ้นก็ตกใจว่าวุ้นไม่ได้สั่งเนาะ วุ้นก็งงๆอยู่ ว่ามันคือลังอะไรนะคะ อ่ะเปิดดูพร้อมกันเลยค่ะ เฮ้ย มันคือลังมังคุด <laughs> โอ้ย ขอบคุณมากๆนะคะ มีเซอร์ไพรส์แบบนี้ด้วยบ่นี่ เอฟ ซี ส่งมังคุดมาให้นะคะ น่าจะเป็น เอฟ ซี เหรอเนาะ ชุมพลบุรี โอ้ไม่ใช่ชุมพร โอ้พูดผิดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วุ้นไม่รู้นะคะว่าพี่เนี่ยเขารู้จักเราหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าปกติส่วนมากถ้า เอฟ ซี ส่งของมาให้ก็จะมีทักส่วนตัวมาบอกนะคะ แต่นี่ไม่มีเลยนะคะ วุ้นก็งงๆอยู่ว่าสั่งอะไรไป นั่งคิดตั้งนาน เขาก็ยกมาวุ้นก็งงนะ ทีแรกมันแปลกๆไง กลิ่นมันเหมือนผลไม้เราก็เลยงงเนาะ สรุปถ้าเป็น เอฟ ซี นะคะ วุ้นก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับของฝากนะคะ มังคุดมาจากชุมพรนะคะ คุณสุวิทย์นะคะ คุณสุวิทย์เลื่อมทองใหญ่ ส่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สี่วัน โอ้ ก็ถึงไวอยู่นะคะ นี่ สี่วันเนาะ ขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะคะ แต่แถวบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะ นิ่มเอ็กเพรสเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับมังคุด น่าจะเป็นเจ้าของสวนเองหรือเปล่าไม่รู้เนาะลูกสวยด้วยนะคะ เอฟ ซี น่ารักจังเลย ดีใจนะคะที่มี เอฟ ซี น่ารักน่ารักส่งของมาให้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ ดีใจหลายพี่น้องน้ำตาสิย้อย มี เอฟ ซี ส่งมาให้หรือว่าเราเดาก็ไม่รู้นะ แต่ก็วุ้นไม่ได้สั่งเนาะก็คงจะเป็น เอฟ ซี แหละเนาะส่งมา ขอบคุณหลายๆเด้อเนี่ยลูกมันสวยมากเลยค่ะ ดีใจมากๆเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ถ้าเป็นของ เอฟ ซี ท่านใดก็มาเม้นใน YouTube ในช่องวุ้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับมังคุดลังนี้นะคะ วุ้นเส้นสายมันบ๊ายบายค่ะ